ดอกป๊อปปี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า สวยๆ ถ้าบ่ถอนทิ้งเขาเกิดเยอะกว่านี้ค่ะ ปูชอบชอบสวยดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวยแบบธรรมชาติเนาะ ถั่วลันเตาเราปลูก2แถวค่ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนถัดไปก็จะเป็นหอมแดงค่ะหอมหัวใหญ่แดงเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นหอมขาวหอมเหลืองแล้วก็กระเทียมจ้ะ ส่วนที่เห็นเป็นแถวๆนี้ก็จะเป็นถั่วแระนะคะเพื่อนๆจ๋า ครอบครัวเราปลูกถั่วแระด้วยค่ะ เอาไปขายโรงงานเนาะ นี่ค่ะถั่วแระเป็นแถวเลยจ้ะ นี่ค่ะ ถั่วแระ แล้วก็จะเป็นผัก ที่ปูปลูกไว้นะจ๊ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสบายเมียฝรั่งชนบท ออกมาไล่นะคะเพื่อนๆจ๋ามาไล่หอมกระเทียมเนาะพอดีว่าจะมาเก็บถั่วลันเตานะจ๊ะ ที่ปลูกเอาไว้เขาเริ่มแก่แล้วเนาะเราจะปลูกถั่วลันเตาแบบนี้ทุกปีนะคะเอาไว้กินนะคะเพื่อนๆจ๋า พอเก็บไปแล้วก็เอาไปแกะค่ะแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งไว้กินทั้งปีค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บน้ำกันจ้ะมาดูไล่หอมไล่กระเทียมน้ำจ้ะ เอาแบล็กกราวข้างหลังมาให้ชมค่ะเพื่อนๆจ๋า ดอกป๊อปปี้ค่ะสวยๆค่ะพอดีตอนมาได้หญ้านะคะถอนทิ้งไปเยอะเลยนะคะถ้าว่าถอนทิ้งเขาก็จะออกดอกแบบข้างหลังเนี่ยจ้ะเต็มไปหมดจ้ะเขาขึ้นเองตามธรรมชาติจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มาเดี๋ยว มาเก็บถั่วลันเต่าน้ำกันจ้ะกำลังพอดีเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ถั่วลันเตาเนาะ ว่าได้ใส่ตะข่ายนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ปกติก็จะใส่ตะข่ายเลยจ้ะ นี่ค่ะ แก่แล้วเนาะพอใช้ได้เลยจ้ะบ่ถึงขั้นแก่มาก ดกๆนะคะเพื่อนๆจ๋ามองเห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะเก็บเนาะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูก่อนเนาะ นี่จ้ะ เต็มเลยนี่อีกแถวนึงค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะปลูกแบบนี้ทุกปีค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ เก็บไปไว้ทำอาหารเนาะเพราะว่าเขามีวิตามินนะคะ ฝรั่งเขาก็ชอบกินเหมือนกันจ้ะ โดยเฉพาะ ถั่วลันเตาปลูกเองนะคะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่ยานะคะเนี่ย ปลูกตามธรรมชาติรสชาติจะดีกว่าค่ะ ให้เขากินอาหารตามธรรมชาตินี่แหละจ้ะ นะคะ อันนี้เก็บให้เพื่อนๆดูเฉยๆค่ะเดี๋ยวปูไปเริ่มต้นใหม่เนาะ นี่จ้ะสองแถวเนาะ Bonjour. เพื่อนบ้านเดินผ่านจ้ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะให้ดูเนาะ ถ่ายวัฒนัทค่ะเพื่อนๆจ๋า ถ้าบ่ถ่ายให้เพื่อนๆดูปูก็เด็ดสองมือนะคะ เร็วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ปูถ่ายมือเดียวเนาะปูเด็ดมือเดียวจ้ะ ปกติสองมือก็จะแตบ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 อย่างไวนะจ๊ะ เพราะว่ามัวแต่เด็ดช้าๆบ่แล้วค่ะ เพราะว่า เยอะมากค่ะ มันดกด้วยค่ะ ดกด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ เอากลิ้งใส่กันจริงๆ3แถวค่ะเนี่ย ตอนแรกกูนึกว่า2แถว 3แถว นี่ค่ะ ขออนุญาตเก็บต่อก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเก็บบ่ถนัดจ้ะ น้องติเปอร์ พอดีสามีมือฮักนะจ๊ะ ได้หยุด2อาทิตย์เนาะก็เลย มีเวลาว่างพากันมาขุด แกก็ขุด กระเทียมนะจ๊ะปูก็เก็บถั่วลันเตาเนาะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าถั่วลันเตาจ้ะ เก็บได้2ถังสีแล้วก็ ปานิเย่นี่นะคะ ตะกร้าเนี่ยเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะไปแกะเนาะแล้วก็เก็บใส่ตู้แช่แข็งค่ะเพื่อนๆจ๋า อากาศฝรั่งเศสร้อนมากค่ะ ช่วงนี้ร้อนมากๆค่ะเพื่อนๆจ๋า34 องศาเนาะวันนี้ร้อนแบบอบเอาเหมือนฝนจะตกเลยจ้ะ ก็ทำงานกลางแดดเนาะแต่ว่าก็สู้ๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะเดี๋ยวตามไปดูที่บ้านนะคะเพื่อนๆจ๋าว่าเราทำยังไงบ้างเนาะไป ครับ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะขนกลับบ้านเนาะ หอมกระเทียมค่ะ เต็มคันรถเลยจ้ะ สดๆใหม่ๆจากไร่จ้ะ ไปบ้านกัน นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ เอาไว้ขายเนาะ พอดีหมู่บ้านเราปีนี้บ่มีตลาดนัดนะจ๊ะ ก็เลยเขียนป้ายไว้หน้าบ้านนะคะ คนไหนต้องการซื้อกะซื้อกลับบ้านได้เลยจ้ะ ค่ะ นี่บ่สวยค่ะ ปูก็แยกออกเนาะ แล้วนี่ค่ะต้นเขาค่ะ เสียดายต้นนะคะ หลายหลายจ้ะ บ่ได้เอามาใช้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ กินแต่หัวเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไว้ข้างบนนะคะ พอดีนั่งทำกับพื้นเนาะ นี่ค่ะ เมียฝรั่งชนบทค่ะเพื่อนๆจ๋า